กอไก่กอไข่กบอยู่ในเล้ากระทั่งรุ่งเช้า เจ้าไม่เลิกลา ฟักเป็นลูกไก่ ไม่นานไม่ช้า กุ๊กกุ๊กลูกจ๋า มาคุยเขียดกิน
โอ้โห
ขอไข่ในตะ
คุณพ่อคุณแม่คะ การเรียนที่เก่ง เรียนแบบดีเลิศ ไม่ใช่คำตอบเดียวที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของเด็กที่เกิดมาในยุคนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากการเรียนเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กโตไปแบบมีคุณภาพ ต้องให้เด็กมีห้าสิ่งนี้ พ่อแม่ที่มีลูกในยุคนี้ ต้องดูค่ะ ห้าเรื่องที่ลูกต้องมี เทคนิคเลี้ยงลูกแบบมีคุณภาพ ฝึกลูกให้ช่วยเหลือและอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่จะต้องฝึกให้ลูกเนี่ยค่ะ รู้จักช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่เล็กๆ ปล่อยให้ลูกเขาได้ทดลอง ได้เรียนรู้ ถ้าจะช่วยเหลือลูกกันนะคะ ก็ต่อเมื่อที่ลูกเนี่ยขอความช่วยเหลือ เพราะว่าเมื่อลูกของเราเขาโตไปแล้วเนี่ย ลูกจะได้ดูแลตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีพ่อแม่ต้องคอยช่วยเหลือลูกดูแลลูกทุกเรื่องนั่นเองค่ะ สอนลูกให้รับผิดชอบ พ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ มักจะคิดว่าลูกยังเล็ก หรือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ เลยทำให้ลูกทุกอย่าง จนกลายเป็นว่าลูกอะทำอะไรไม่เป็น เมื่อถึงวัยที่เขาควรทำอะไรเองได้แล้วก็ตามนะคะ พ่อแม่ต้องสอนให้ลูกเนี่ยค่ะ เขารู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างการให้รับผิดชอบงานบ้านตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ เพื่อให้ลูกเขาได้เรียนรู้การช่วยเหลือความมีน้ำใจและความรับผิดชอบนั่นเองค่ะ สอนลูกให้รู้จักวางตัว การสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักวางตัวเป็น อันนี้ค่ะเป็นอีกเรื่องที่สำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ค่ะ คือเด็กส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้รับการตามใจ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเรื่องไหนควรทำหรือว่าไม่ควรทำและเขาจะไม่รู้จักเคารพผู้อื่นนั่นเอง เด็กบางคนเนี่ยนะคะ เลยมีนิสัยชอบสั่งบงการคนอื่นค่ะ พ่อแม่ควรจะต้องสอนให้ลูกเนี่ยค่ะ เขาได้เข้าใจว่าต้องเคารพคนอื่น และไม่ควรก้าวก่าย หรือว่าล้ำเส้นเกินพอดีนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอนลูกให้รู้จักการประหยัดอดออม คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ แสดงความรักลูกโดยการตามใจลูก พ่อแม่คนไหนที่ซื้อของเล่นให้ลูกบ่อยโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีกติกาบ้างคะ คือลูกร้องขอก็ตามใจลูกทุกครั้ง อันนี้แหละค่ะ จะทำให้ลูกที่น่ารักของเราเนี่ย เขากลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จักพอ ขี้เบื่อ อยากได้ของใหม่ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ เราจะต้องสอนให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ เขารู้จักคุณค่าของสิ่งของต่างๆ รู้จักคำว่าจำเป็น อย่าแสดงความรักของเราโดยการตามใจลูกนะคะ แม้จะให้ลูกได้ก็ตามค่ะ เพราะว่าลูกของเราเนี่ยจะกลายเป็นเด็กเสียคนได้นั่นเองค่ะ สอนลูกให้รู้จักการเข้าสังคม เพื่อให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ เขาได้ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดี คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องสอนให้ลูกรู้จักการเข้าสังคมค่ะ ด้วยการให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ เขาได้เล่นกับเด็กคนอื่น ได้เจอกับเด็กในวัยเดียวกัน การที่เราพาลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ ลูกของเราเขาจะได้รู้จักการเข้าสังคม รู้จักการรอคอย รู้จักการอดทน การเข้าคิว และลูกของเรายังได้พัฒนาตัวเองให้ทันกับเด็กอื่นๆอีกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ทั้งห้าเรื่องที่บอกมาเนี้ยนะคะ เป็นเรื่องการเลี้ยงลูกยุคใหม่ ที่คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่จำเป็นต้องสอนให้ลูกมีค่ะ และสำคัญมากนะคะ ถ้าบ้านไหนมีลูกคนเดียว เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทุ่มเทให้ลูกเต็มที่ ทำให้ลูกทุกอย่าง โดยลืมเรื่องสำคัญอันนี้ไป ที่ลูกของเราจะโตไปอย่างมีคุณภาพในสังคมอนาคต ในวันที่ไม่มีเราคอยทำให้และอยู่เคียงข้างนั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ